ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตลล่า
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงมีเมนูที่แบบว่ากล้วยๆเลยค่ะ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะคะ กล้วยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยค่ะ กล้วยก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ใบตองใช้ห่ออาหารลำต้นนะคะ ก็ทำเชือกกล้วย หรือว่าทำเป็นกระทงก็ได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ มาดามตวงนำกล้วยมาทำเมนูสุดโปรดของหลายๆคนค่ะ เมนูวันนี้คือกล้วยฉาบค่ะ เราก็จะเลือกกล้วยดิบแบบนี้ละค่ะคุณผู้ชมใช้เป็นกล้วยน้ำว้า บางครั้งคุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นกล้วยหอม หรือว่ากล้วยเล็บมือนางก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมค่ะว่ากล้วยเนี่ยปกติก็จะดำง่าย เพราะว่าเขาจะทำปฏิกิริยาระหว่างยางกับอากาศค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมน้ำไว้เลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ แช่ลงไปเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราปอกเปลือกกล้วยแล้วก็แช่น้ำที่ผสมด้วยเกลือกับมะนาวไว้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ฝานกล้วยออกเป็นแผ่นนี้ค่ะ หลังจากที่ฝานกล้วยออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เอาลงทอดเลยค่ะ ทอดเนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังอย่าไฟแรงมากนะคะทอดให้กล้วยพอกรอบค่ะ เมื่อกล้วยกรอบแล้วเนี่ยก็ตักขึ้นได้ค่ะ หลังจากที่กล้วยขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความร้อนต่อค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะสีเข้มขึ้นอีกค่ะเอานะคะ ตอนนี้ถึงเวลาฉาบค่ะ ก็มีน้ำค่ะกับน้ำตาลค่ะ อัตราส่วนเท่ากันเลยค่ะ น้ำหนึ่งส่วนกับน้ำตาลหนึ่งส่วนค่ะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ปล่อยให้เขาละลาย แล้วก็เคี่ยวจนน้ำเชื่อมได้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีตัวเจ้าเทอร์โมมิเตอร์วัดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าณอุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา น้ำเชื่อมเนี่ยจะเห็นฟองเป็นลักษณะละเอียดค่ะ ในระหว่างนี้ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เพื่อตัดรสความหวานค่ะ แล้วก็เคี่ยวน้ำเชื่อมต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่งาคั่วลงค่ะ ตอนนี้เอากล้วยของเราลงคลุกเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ สักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากที่ความร้อนค่อยๆคคลายค่ะ กล้วยของเราก็จะฉาบด้วยน้ำตาลค่ะ เคล้าแบบเบาๆค่ะ และนี่แหละค่ะ กล้วยน้ำว้าฉาบค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย รับรอง work ค่ะ แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงซะแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะ สามารถติดตามมาดามตวงได้ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram มาดามตวงค่ะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมอยากได้สูตรอาหารค่ะ เข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดามตวง ดอท คอม ค่ะ ก่อนจะปิดครัววันนี้ค่ะ ก็ต้องฉีดสเปรย์ให้หอมๆพร้อมกับการฆ่าเชื้อก่อนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Work Work